โอ้ยสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น คนที่เล็กนะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย นะก็ไปอันนี้มาแล้วสาม skill นะ กลับไปที่เกาะ เออผมกลับไปที่คาเฟ่ดีกว่า ซึ่ง ผมไปซื้อผลที่เล็กมานะ เนี่ย ใคร ใครเห็นเพิ่งลงสดๆเลยอะ เออให้ท่านผู้ชมมาซื้อเลยนะ ใครเห็นว่าผมเพิ่งลงสดๆเลยอะเนี่ย ไม่เชื่อดูได้เลยนะ อ่ะ ท่านี้มันคือท่าอะไร อยากรู้มานานแล้ว ต้องดูเป็นแบบวงกว้าง โห อย่างตึงอะท่าเนี้ย ใครโดนดูว่าเจ็บไหมอะ ฟ้ามันโก้เกินหน่อย เสียงเขา พีพีกันเหรอ เขา พี วี พี กันเหรอเนี่ย แต่ซึ่งผมจะไม่ไป พี วี พี หรอกนะ มันอาจจะทำให้ผมเจ็บตัว
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ วันนี้เชฟที่เราจัดมาให้กันสามคนสวยหล่อจนแยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นเชฟตัวจริงหรือใครเป็นเชฟตัวปลอมแบบนี้เราต้องไปเริ่มจับผิดกับช่วงเปิดโต๊ะ
ไม่บูลลี่ครับ
ครับ
อยู่แถวไหน
ไม่ชอบคนที่โปรนะ เลยจากการไปสู้ครับ แล้วก็ บินขึ้นไปข้างบนฟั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 น ตัวด้วยความที่มันอยู่สูงอะนะ เตี้ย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 ปล่อยมันไปเลย ไปเถอะ มัน มันไม่ได้ตั้งใจอะไร ไม่ชอบคนโปรไง จะมาให้เห็นได้นะ อ้าวหมอ มาเดี๋ยวลองย้ายเซิร์ฟกันเลย แต่ทุกคนต้องควรรู้ไว้นะ ว่าอย่ามาเล่นโปรกับผม ฟังนะ โปรผม ไม่ชอบ คน เล่น โปร ผมไม่ชอบ ให้ใครเล่นโปร ผม และผมชอบเล่น กติไม่ได้เล่น โปร ทุกคนควรเข้าใจไม่งั้น จะรู้ว่าต้องโดนอะไร มันจะตามไปหาถึงที่บ้านแล้วถวายพระพัง ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเฮียนี่อีกแล้ว เกลียดมันชิบหายเลย แล้วมันก็ทะลุเข้ากำแพงไป อย่าให้กูรู้นะ เอาไอ้ซาดมึงจะหลบกูไปไหน เอาเฮ้ยมันว่า อยากคิดนะว่าจะหลบกูได้ ว่าไอ้ซาด เฮียเอ้ย มันหายไปไหนวะ หายไปไหนวะเนี่ย ฝากไว้ก่อน นี่มึงจะไปไหน มึงลาดเร็วใช่ไหม โอ้ยเฮียนี่ แม่งโปรช่วย มึงคิดว่าเล่นโปรกับกูได้มึงก็ลองเล่นดูสิ มึงตายในภายในวิเดียวนี่ภายในมึงหนึ่งวิอ่ะ มึงตาย มึงจำคำนี้ไว้นะ ถ้ามึงเล่นกับกูภายในหนึ่งวิอะมึงตาย มึงตายแน่ไอ้สัตว์ เอ้ย
ผมอยากรู้เซตเนี้ย ราคา
ค่ะพี่เสกเซตนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ถ้ามันยังมีคนมากวนอีกคือ ผมจะปิดคลิปนี้อย่างเป็นทางการ ดูนะ ถ้ามันยังไม่เปิดผมจะ แบบ อันนี้คลิปนี้นะ จะจบอยู่ตรงนี้นะถ้ามันยังแบบ ถ้าบอสไม่เกิดอ่ะ ผมคือ
ของเชฟมิ้นถือเป็นเมนูที่ถูกอัปเกรดด้วยการนำปลาซาบะย่างตัวใหญ่ๆมาทำเป็นเมี่ยงถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยล่ะครับแต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเพราะยังไม่รู้จะเป็น เอาเป็นว่าเราไปดูเมนูโต๊ะที่สามกันก่อนดีกว่าครับ
ขอเถอะ เย้ บีเป็นไงล่ะ อืม อยากจะได้พวกกับเขาบ้าง ให้เราแย่ที่นั่งแค่โป๊กกระใจ อุ้ยเจ็บเจ็บชิบหาย ผม ตายเพราะมันทุกคนอย่าบูลลี่ผมนะ บอกแค่อย่างเดียวคือทุกคนอย่าบูลลี่ผม ไหนวะเนี่ยโหเหล็กโคตร ผมเหล็กจัดนะเมื่อกี้ ไป โห จัดนะ โหดกว่าล่างหนึ่ง สองเท่าเลยเป็นล้านเท่าได้อะ สำหรับทุกคนที่เคยดูแบบ ที่ผมเล่นรหัสเก่านะ ที่ตอนที่ผมยังไม่ใช้ไก่ตันทีนะ ไปดูได้เลย โอเค กว่าผมจะคลายเหี้ยนี้ได้นะ ขอปิดเพียงเท่านี้นะเพราะว่าแบตเหลือสิบเอ็ดแล้ว โอเค บ๊ายบาย.